เรียนอาจารย์ประจำรายวิชาอาจารย์ปวริศ สารมโน ดิฉันนางสาวอิสรารักษ์ พี่พิมาย รหัสนักศึกษา หกหกสามหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งหนึ่งห้า นักศึกษาสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา ชั้นปีที่ สาม หมู่เรียนที่ หนึ่ง วันนี้ดิฉันจะมานำเสนองานวิจัยเรื่อง การพัฒนาและประเมินผล เอ ไอ Chatbot แบบปรับตามผู้เรียนเพื่อส่งเสริมการคิดเชิงนามธรรม ในรายวิชาวิทยาการคำนวณสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ ค่ะสำหรับที่มาและความสำคัญของปัญหานะคะ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีดิจิทัล ปัญญาประดิษฐ์ และระบบอัตโนมัติ ส่งผลต่อชีวิต เศรษฐกิจ และการศึกษา ทำให้ทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหาเชิงซับซ้อน และการคิดเชิงนามธรรม มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นฐานสำคัญของการคิดเชิงคำนวณ ที่นำไปสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรม องค์กรโลก เช่น ยูเนสโก และ ดับเบิลยู อี เอฟ ยืนยันว่าทักษะเหล่านี้คือหัวใจสำคัญของแรงงานในอนาคต สำหรับประเทศไทยได้มีนโยบายผ่านแผนพัฒนาฉบับที่ สิบสาม และพรบการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ดิจิทัล รวมถึงหลักสูตรแกนกลางที่เพิ่มวิทยาการคำนวณ แต่ผลการประเมิน โอเน็ต และสมศชี้ว่านักเรียนยังมีทักษะการคิดเชิงนามธรรมต่ำ โดยเฉพาะภูมิภาค เพื่อแก้ปัญหานี้แนวทางใหม่คือการใช้ เอ ไอ Chatbot แบบ Personalized Learning ซึ่งงานวิจัยยืนยันว่าช่วยพัฒนาผลสัมฤทธิ์ความเข้าใจเชิงนามธรรม และแรงจูงใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้น การพัฒนา เอ ไอ Chatbot เพื่อส่งเสริมการคิดเชิงนามธรรม ในวิทยาวิชาวิทยาการคำนวณ จึงมีความสำคัญต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษาไทยในยุคดิจิทัลค่ะ จุดประสงค์ของงานวิจัยนะคะมีทั้งหมด สี่ ข้อค่ะ หนึ่ง. เพื่อพัฒนา เอ ไอ Chatbot แบบปรับตามผู้เรียนสำหรับใช้ในการเรียนรู้วิชาวิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยเน้นการส่งเสริมการคิดเชิงนามธรรม สอง. เพื่อศึกษาระดับการคิดเชิงนามธรรมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม หลังการเรียนรู้ด้วย เอ ไอ Chatbot แบบปรับตามผู้เรียนค่ะ สาม. เพื่อเปรียบเทียบผลการคิดเชิงนามธรรม ระหว่างนักเรียนที่เรียนรู้ผ่าน เอ ไอ Chatbot แบบปรับตามผู้เรียนกับนักเรียนที่เรียนรู้ด้วยวิธีการสอนแบบปกติค่ะ และ สี่ นะคะ เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ที่มีต่อการใช้ เอ ไอ Chatbot แบบปรับตามผู้เรียนในการเรียนรู้เชิงวิทยาการคำนวณค่ะ สมมติฐานของงานวิจัยนะคะ หนึ่ง. การพัฒนา เอ ไอ Chatbot แบบปรับตามผู้เรียนสำหรับใช้ในการเรียนรู้วิชาวิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม สามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพตามเกณฑ์มาตรฐานกำหนดนะคะ สอง.
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ที่เรียนรู้ด้วย เอ ไอ Chatbot แบบปรับตามผู้เรียน จะมีระดับการคิดเชิงนามธรรมสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ เพื่อเปรียบเทียบกับผลก่อนการเรียนรู้ค่ะ สาม นักศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ที่เรียนรู้ด้วย เอ ไอ Chatbot แบบปรับตามผู้เรียน จะมีระดับการคิดเชิงนามธรรมสูงกว่านักเรียนที่เรียนด้วยวิธีการสอนแบบปกติ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะ สี่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีความพึงพอใจในระดับสูง ต่อการใช้ เอ ไอ Chatbot แบบปรับตามผู้เรียนในการเรียนรู้วิทยาวิทยาการคำนวณค่ะ ขอบเขตของงานวิจัยนะคะ กลุ่มประชากรและกลุ่มตัวอย่างจะเป็นโรงเรียนสารคามพิทยาคมค่ะ โดยจะมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนสารคามพิทยาคมจำนวน สิบเจ็ด ห้องได้แก่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม รวมทั้งสิ้น ห้า ห้าร้อยสิบ คนค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับเจ็ดโรงเรียนสารคามพิทยาคมจำนวน สามสิบ คน ได้โดยการเลือกแบบเจาะจงค่ะ ค่ะ ขอบเขตด้านตัวแปรนะคะ ตัวแปรต้นการเรียนรู้ เอ ไอ Chatbot แบบปรับตามผู้เรียน ซึ่งมีการพัฒนาให้ปรับระดับเนื้อหา คำถาม และกิจกรรมตามพฤติกรรม และมีความสามารถของผู้เรียน โดยใช้เนื้อหาในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ตามหลักสูตรแกนกลางฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ส่วนตัวแปรตามนะคะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องการคิดเชิงนามธรรมในรายวิชาวิทยาการคำนวณหมายถึง ระดับความรู้และความเข้าใจของนักเรียนหลังเรียนรู้ด้วย เอ ไอ Chatbot แบบปรับตามผู้เรียน โดยวัดจากคะแนนแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ที่พัฒนาขึ้นตามสาระและมาตรฐานเรียนรู้ของรายวิชาวิทยาการคำนวณระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ความพึงพอใจของนักเรียนต่อ เอ ไอ Chatbot แบบปรับตามผู้เรียน หมายถึง ระดับความรู้ความของนักเรียนที่มีต่อการเรียนรู้ผ่าน เอ ไอ Chatbot ในด้านความน่าสนใจ ความเข้าใจเนื้อหา และความสะดวกในการใช้งาน และความรู้สึกสนุกสนานในการเรียน โดยวัดจากแบบสอบถามความพึงพอใจที่พัฒนาขึ้นโดยผู้วิจัยค่ะ เนื้อหาในการวิจัยจะมีทั้งหมด หก เรื่องนะคะ หนึ่ง. ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน สอง. กระบวนการคิดคิดเชิงนามธรรมและออกแบบแอปพลิเคชัน สาม. การออกแบบโครงสร้างและส่วนติดต่อผู้ใช้ สี่. การใช้เครื่องมือพัฒนาแอปพลิเคชัน ห้า. การทดสอบและปรับปรุงแอปพลิเคชัน และ หก นะคะ การนำเสนอผลงานแอปพลิเคชันค่ะ วิธีการดำเนินงานวิจัยนะคะจะมีทั้งหมด หก ข้อค่ะ คือกลุ่มประชากรและกลุ่มตัวอย่าง เครื่องมือในที่ใช้ในงานวิจัย การสร้างเครื่องมือวิจัย การเก็บรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล และสถิติในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ค่ะ กลุ่มประชากรและกลุ่มตัวอย่างเราจะใช้โรงเรียนสารคามพิทยาคม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สิบเจ็ด ห้อง รวมทั้งสิ้น ห้าร้อยสิบ คน จะใช้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับเจ็ดจำนวน สามสิบ คนนะคะ ได้โดยการเลือกแบบเจาะจงค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในงานวิจัยนะคะ จะมีทั้งหมด สาม อย่างค่ะ คือ หนึ่ง. แผนการจัดการเรียนรู้ สอง. แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และ สาม. แบบสอบถามความพึงพอใจของนักเรียนค่ะ ค่ะ การสร้างเครื่องมืองานวิจัยนะคะ หนึ่ง. ศึกษาเอกสารตำรางานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สอง. สร้างเครื่องมืองานวิจัย สาม. การตรวจสอบเครื่องมือวิจัย และ สี่. การนำเครื่องมือวิจัยไปใช้ในชั้นเรียนค่ะ ค่ะ ในส่วนการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ หนึ่ง. ขอหนังสือจากสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เพื่อขอความอนุเคราะห์ในการเก็บรวบรวมข้อมูล การวิจัยต่อผู้อำนวยการโรงเรียนสารคามพิทยาคมค่ะ สอง. การทดลอง ผู้วิจัยชี้แจงหลักการและเหตุผล ให้นักเรียนกลุ่มตัวอย่างรับทราบ สาม. เริ่มการทดสอบก่อนเรียน Pre-test โดยใช้แบบทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ เอ ไอ Chatbot แบบปรับตามผู้เรียน สี่. ทดลองใช้ เอ ไอ Chatbot แบบปรับตามผู้เรียน เรื่องการพัฒนาแอปพลิเคชันกับกลุ่มตัวอย่าง ห้า. หลังสิ้นสุดการทดลอง ผู้วิจัยทำการทดสอบหลังเรียน Post-test โดยใช้แบบทดสอบสัมฤทธิ์ทางการเรียนชุดเดียวกันกับแบบทดสอบก่อนเรียนค่ะ ค่ะ ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เราจะใช้ E ส่วน E หนึ่ง ส่วน E สอง วิเคราะห์ค่าประสิทธิภาพ เอ ไอ Chatbot แบบปรับตามผู้เรียน เรื่องการพัฒนาแอปพลิเคชันตามเกณฑ์ แปดสิบทับแปดสิบ ค่ะ สอง. วิเคราะห์ค่าดัชนีประสิทธิผลของประสิทธิภาพ เอ ไอ Chatbot แบบปรับตามผู้เรียน เรื่องการพัฒนาแอปพลิเคชัน อี ไอ โดยวิเคราะห์จากคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียนค่ะ สาม. วิเคราะห์เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ระหว่างก่อนเรียนกับหลังเรียน โดยใช้ค่า T T-test แบบ Dependent Samples ค่ะ โดยใช้ค่าเฉลี่ย x และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เอส ดี และนำค่าเฉลี่ยมาเทียบเกณฑ์ค่ะ สถิติในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องเหมาะสมโดยใช้ ไอ โอ ซี จากผู้เชี่ยวชาญค่ะ แบบทดสอบวัดสัมฤทธิ์ผลทางการเรียนโดยใช้ ไอ โอ ซี ค่าเฉลี่ยร้อยละส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ประสิทธิภาพของแผนการจัดการเรียนรู้ อี หนึ่ง ส่วน อี สอง ดัชนีประสิทธิผล อี ไอ T-test แบบ Dependent Samples เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยก่อนเรียนและหลังเรียนค่ะ แนวทางการจัดการเรียนรู้นะคะ เราจะเริ่มบทเรียนโดยการกระตุ้นความสนใจ นำเสนอเนื้อหา ฝึกปฏิบัติ ประเมินผลและสรุป ขยายผลและนำไปประยุกต์ใช้ค่ะ ดิฉันนางสาวอิสรารักษ์ พี่พิมายขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ